เธอจ๋า พระรามลงสรงจ้าแกงโบราณโบราณหากินยากนิดนึงเสิร์ฟใน2รูปแบบนะคะ มีผักมีหมูแล้วราดด้วยซอสสะเต๊ะแบบแรก แบบที่2ที่ทุกคนสับสนกับพะแนงก็คือ เอาหมูผัดกับซอสสะเต๊ะแล้วไปราดบนผักบุ้งเหมือนกันจ้ะพระรามลงสรงเหมือนกันเลย ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save นะคะ หัวกะทิผัดกับพริกแกงพะแนงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาและส้มมะขามเปียกนะคะ ค่อยๆปรุงนะคะ อันนี้ปรุงยากนิดนึงให้สามรสมันกลมกล่อมเติมด้วยหัวกะทินะคะ แล้วตามด้วยถั่วลิสงป่น เนี่ยจังหวะเคี่ยวเนี่ยถ้าให้ดีนะข้ามคืนอร่อยซอสประเภทนี้รสชาติมันจะอร่อยเพราะว่ามันมีส้มมะขาม เสร็จให้มันข้นลักษณะนี้เลยนะคะ ใช้ได้แล้วเนี่ยเธอ เสร็จแล้วนะคะ เราตั้งน้ำนะคะ ที่จริงใช้หางกะทิ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ มีแต่กะทิกล่องลวกผักบุ้งแล้วก็ลวกหมูสันคอนะคะ ไม่ต้องหมักนะคะ รสชาติอ่ะมันจะดีกว่า เอาผักลงเอาหมูลวกตามราดด้วยซอสสะเต๊ะเนี่ยเธอเสร็จแล้ว พระรามลงสรง อันนี้เราเรียกซาแต๊ปึง ซาแปลว่าสามต้องมีผักบุ้งหมูปึงแปลว่าข้าวต้องมีข้าว เพราะฉะนั้นถ้าราดข้าวเราเรียกพระรามลงสรง ไม่มีข้าวเราเรียกสีดา ถ้าราดเส้นหมี่เราเรียกพระลักษณ์อันนี้ความรู้นิดนึงอ่ะอันนี้ที่ทุกคนสับสนว่าเป็นพะแนงก็คือ เอาหมูเนี่ยผัดกับซอสสะเต๊ะเธอที่เขาขายกันทั่วไปมันสะดวก แล้วมันก็เข้าเนื้อดีด้วยเอาผักบุ้งวางค่ะ เอาหมูที่อยู่ในซอสสะเต๊ะราดเนี่ยเสร็จแล้วพระรามลงสรงเธอ ที่ทั่วไปเขาจะขายอย่างนี้ที่ทุกคนสับสนนะมันใช่พะแนงไหมไม่ใช่พะแนงมีแค่หวานกับเค็มอันนี้มันมีสามรสแล้วมีถั่วด้วย Enjoy eating นะคะ